สวัสดีค่ะเบสเบสเบส Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมารีวิวตุ๊กตา Tsum Tsum ที่เบสมีนะคะ ซึ่งมีไม่เยอะนะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวด้วยกันนะคะ มาเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ Tsum Tsum ตัวแรกเนี่ยเบสได้มาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่ Disney Store ก็จะเป็นตัวมินนี่เมาส์นะคะ นอกจากการที่เขาจะเป็นตุ๊กตา Tsum Tsum แล้วเนี่ย เขายังสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะคะ จะมีซิปอยู่ตรงนี้ พอรูดออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะของถุงค่ะ นี่เบสเคยรีวิวไปแล้วเนอะแต่ว่าเผื่อน้องๆที่แบบมาซับที่หลังนะคะ จะได้ทราบด้วย เป็นถุงใส่ของแบบนี้เลย คือเหมือนเวลาเบสพกไปไหนเนี่ยเบสพกตุ๊กตาไปตัวเล็กๆตัวหนึ่งห้อยกระเป๋าไปนะคะ แล้วสมมติจ่ายตลาดเนี่ยก็สามารถหยิบตัวนี้ออกมาแล้วก็กลายเป็นถุงได้เลยนะคะ ดีมากสวยงามมากเลยนะคะ มาจากญี่ปุ่น Disney Store ค่ะ ตัวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทางตัวอื่นก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยไป Sanrio เนอะจะเป็นสองตัวนี้นะคะ มารุโกะแล้วก็ตัวลาสคอลค่ะ ตัวนี้จะเป็นตุ๊กตาธรรมดานะ ขนาดก็จะเล็กๆประมาณมือนะคะ ส่วนใหญ่เบสจะใช้ในการตั้งโชว์นะคะ เวลา Tsum Tsum เนี่ยอยู่ด้วยกันหลายๆตัวเนี่ย จะน่ารักมากเลยนะคะ ดูเป็นกลมๆดิกๆนะคะ สองตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณตัวละสองร้อยกว่าบาทนะ เป็นตัว Rascal ดูสิ เป็นแรคคูนนะคะ กับตัวมารุโกะนั่นเอง น่ารักมากเลยนะคะ ต่อไปมาดูทางฝั่งของ Sanrio กันบ้างค่ะ ตัวแรกนี่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่สองร้อยกว่าบาท จะเป็นลักษณะคอลเลกชันของ Flower นะคะ My Melody Flower ดูสิ ที่ไทยไม่ค่อยนำเอาเข้ามาขายนะคะ ก็จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ น่ารักนะคะ ต่อไป จะเป็นที่เบสซื้อจากฮ่องกงกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า Hello Kitty นะคะ ตัวนี้เนี่ยลักษณะของ Tsum Tsum เนี่ยจะอ้วนกว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ เหมือนตัวจะใหญ่กว่า ถ้าหากว่าคิดเป็นราคาไทยประมาณตัวละสองร้อยห้าสิบได้นะคะ ประมาณนี้ ตัวก็จะใหญ่กว่าแต่ก็ดีนะคะ เอาตัวเล็กแบบขี่ข้างบนได้นะ จะเป็นคิตตี้นะคะ Hello Kitty จะมีแท็กตรงนี้ด้วยเห็นไหม แท็ก Hello Kitty นะคะ น่ารักตัวใหญ่ตัวกลมดิกเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวกิกิลาล่าค่ะ นี่ดูสิ กลมๆแบบนี้นะคะ Little Twin Star กิกกี้ก่อนนะคะ จะเป็นสีฟ้าอ้วนๆกลมๆเลยเหมือนท่อนไม้นะคะ แล้วก็ลาล่าเหมือนกัน เหมือนแยมโลเลยนะคะ เบสว่า น่ารักนะคะสองตัวนี้ และตัวสุดท้ายค่ะกูเดทามะ เย่มีตัวกูเดทามะกับเขาสักทีนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตา Tsum Tsum เหมือนกันข้างหลังมีก้นด้วยดูสิ หน้าตากวนมากเลยนะคะ เป็นของฮ่องกงนะ พวกนี้เนี่ยเบสซื้อจากต่างประเทศหมดเลยนะคะ เพราะว่าในไทยเนี่ยหาซื้อไม่ได้เลยนะคะ ตามช็อปซาน เวลาเบสวางเบสก็จะชอบวางเขาซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ ยิ่งสูงยิ่งสวยยิ่งอยู่หลายๆตัวยิ่งน่ารักนะคะหาซื้อได้ตามที่ไหน หาซื้อได้ตามช็อป Sanrio อะค่ะ ของที่ต่างประเทศนะ หรือว่าถ้าหากเป็นพวกมารุโกะหรือลาสคอลก็สามารถดูได้ที่ตัวช็อปของเขาเลยนะคะ ไม่ยาก ดิสนีย์ก็ดูได้ที่ดิสนีย์นะคะ นี่เห็นไหมน่ารักกลมดิกเลยนะคะ ของดิสนีย์เนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ มีหลาย character เลยแต่ว่าเบสเนี่ยไม่ได้ซื้อเป็นของดิสนีย์มาเลยเหมือนมันจะแพงมากและตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เบสมารีวิวตุ๊กตา Tsum Tsum ทั้งหมดที่เบสมีเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ